สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะ วันนี้ค่ะจะแนะนำในส่วนของคู่เลขนะคะที่จะช่วยเสริมในเรื่องของความโดดเด่นชื่อเสียง แน่นอนค่ะ อาจารย์วาเนี่ยจัดวางเบอร์มงคลมาหลายปีนะคะ ความต้องการของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะสายงานของเราเนี่ยแตกต่างกันหรือดวงชะตาแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยการที่เราอยากที่จะเสริมหรืออยากได้ในเรื่องใดๆก็ตามมันอาจจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปนะคะ หลายๆคนค่ะที่ทำแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ต้องการที่จะมีชื่อเสียง หลายคนต้องการชื่อเสียง เพราะชื่อเสียงนำมาซึ่งเงินทองที่มากมายและง่ายกว่าเดิม เมื่อดังแล้วมีชื่อเสียงแล้ว เงินทองก็จะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ดังนั้นค่ะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตาม ถ้าคุณอยากโดดเด่นในสายงานของคุณนะคะ อยากที่จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมชมชอบ โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือตัวคุณเอง โดดเด่นนะคะ อาจารย์วาก็มีคู่เลขมาแนะนำนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงเลขตัวเดียว แน่นอนค่ะว่าความโดดเด่นหรือชื่อเสียงนะคะ หมายถึงดาวอาทิตย์อย่างแน่นอน ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ค่ะ เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง มีออร่า มี มีพลังงานแสงสว่างแถมยังเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้อีกด้วย นึกถึงดาวอาทิตย์นะ แต่นะคะหลักสำคัญก็คือต้องดูว่าดาวอาทิตย์อยู่คู่กับดาวอะไร ดาวดวงไหนถึงจะส่งผลดี ส่งเสริมดีนะคะ คู่เลขนะคะที่อาจารย์วาจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือคู่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และ หนึ่งเก้า มีอยู่แค่สี่คู่เนาะ สี่คู่ สี่คู่หลักๆนะคะ ที่อาจารย์วามองว่าดี โอเค เลิศควรมีในเบอร์โทรศัพท์ ควรมีไว้เสริมดวงชะตานะคะ คืออย่างนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยคือตัดทิ้งไปเลขศูนย์ดาวมฤตยูนะคะ ขึ้นสูงลงสุด ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ยั่งยืน ไม่คงทนนะคะ ก็ตกลงมาได้รวดเร็ว หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ดาวอาทิตย์สองดวง โคจรมาเจอกัน ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ <laughs> ถ้าพูดถึงดาวอาทิตย์บนท้องฟ้า เพราะว่าดาวอาทิตย์มีดวงเดียวนะคะ หนึ่งหนึ่ง นะคะ อาจารย์วาก็ไม่แนะนำนะคะ ร้อนแรงเกินไปนะคะตามหลักการแล้วเนี่ยก็จะทำให้เจ้ายศเจ้ายางไม่แคร์ใคร ยิ่งทะนงเกินไป หนึ่งสอง ค่ะ พระอาทิตย์พระจันทร์เขาดันเป็นคู่คู่ผัวเมียทะเลาะกันนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวปัญหาชีวิตความรักเนาะ หนึ่งสาม ค่ะ เป็นคู่ศัตรูทะเลาะวิวาท เพราะว่า ดาวอังคารมาแย่งภรรยาของพระอาทิตย์นะคะเลขหนึ่งก็เลยเป็นคู่ศัตรูกันทะเลาะกันฟาดฟันแข่งขันชิงดีชิงเด่นก็ไม่แนะนำให้ใช้หนึ่งสี่ค่ะดาวอาทิตย์และดาวพุธนะคะดาวอาทิตย์และดาวพุธค่ะเป็นดาวคู่ค้าเป็นดาวการค้าโดดเด่นในเรื่องของวาทศิลป์การเจรจาคนที่ทำอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับคำพูดการเจรจาเซลล์นักพูดพิธีกรศิลปินดารา งานเอกสารธนาคารบัญชีคือถ้าคุณอยากที่จะโดดเด่นในสายงานเหล่านี้นะคะอาจารย์วาก็แนะนำคู่เลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะหรือว่านักธุรกิจนะคะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวการค้าเนาะก็จะช่วยให้คุณเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์การขายหรือว่าในสายงานที่แนะนำไปเนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะดาวพฤหัสบดีและดาวอาทิตย์นะคะดาวพฤหัสก็เป็นดาวเกี่ยวกับครูอาจารย์ศาสนาปรัชญาสังคมเป็นเอ่อเกี่ยวกับการศึกษาการให้ความรู้การบริหารนะคะคู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะก็จะช่วยให้คุณเนี่ยโดดเด่นในสังคมวงกว้างต้องบอกก่อนว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวบุญกุศลนะคะเป็นดาวความโชคดีซึ่งมันกว้างมากๆเลยหมายถึงดาวพฤหัสเนี่ยมีอิทธิพลวงกว้างนะคะดังนั้นค่ะใครที่ใช้คู่เลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะคุณก็จะมีชื่อเสียงมีอิทธิพลแบบกว้างขวางสามารถที่จะมีเพื่อนฝูงมี connection นะคะในทุกระดับชั้นทุกสังคมเลยสามารถเข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็จะมีชื่อเสียงไปซะทุกสังคมทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของสายงานราชการด้วยนะคะคู่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะเจ้านายรักเจ้านายเมตตาผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะถัดมาค่ะคู่เลขหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะก็จะช่วยให้โดดเด่นในเรื่องของบุคลิกความภูมิฐานสง่าราศีมีรสนิยมดีค่ะเลขหกดาวศุกร์นะคะเกี่ยวกับการเงินความรักก็ช่วยให้โดดเด่นในเรื่องของสายงานธนาคารด้วยสายงานแฟชั่นเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางความสวยความงามทั้งหมดทุกประเภทนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งก็จะช่วยให้คุณโดดเด่นในด้านเหล่านี้หรือแบบผู้นำแฟชั่นประมาณนั้นนะคะถัดมาค่ะคู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะที่อาจารย์วันแนะนำดาวเกตค่ะเป็นดาวที่มาส่งเสริมให้ดาวอาทิตย์มีพลังคูณสองมีพลังแบบแปลกๆไม่คาดคิดนะคะดาวเกตเป็นดาวปาฏิหาริย์หรือว่าเป็นดาวฟลุกๆนะคะก็ช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านของการมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังเป็นที่รู้จักได้รวดเร็วนะคะแล้วก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้พยายามมากก็ดังแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วหรือออกไปในทางแนวตลกนิดนึงนะคะดาวเกตจริงๆแล้วเป็นอีกดวงหนึ่งที่ เหมือนเป็นสายตลกอะประมาณว่าดังจากเรื่องที่ตลกขำๆนะคะเรื่องโจ๊กๆอย่างนี้นะก็ช่วยให้คุณมีชื่อเสียงนะคะและยังช่วยเสริมในด้านของความโดดเด่นความมีออร่านั่นแหละความมีสง่าราศีนะคะมีอีกคู่หนึ่งที่อาจารย์วาจะแนะนำเป็นคู่ที่ใช้คำว่ารองลงมาจากสี่คู่นี้แล้วกันค่ะก็คือคู่ธาตุไฟหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะคู่ธาตุไฟหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยเขามีข้อเสียในด้านของการพลัดถิ่นพลัดที่อยู่ถูก มิตรกลายเป็นศัตรูนะคะถูกคนใกล้ตัวเนี่ยหักหลังทำให้เจ็บช้ำน้ำใจก็จริงนะสำหรับคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแต่ด้วยความที่เขาเป็นคู่ธาตุไฟนะคะอาจารย์วาก็เลยอยากที่จะแนะนำว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณโดดเด่นมีชื่อเสียงดังระเบิดระเบ้อ <laughs> ช่วยให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียงวงกว้างนะคะธาตุไฟธาตุเข้ากันได้โดยธาตุแปลว่าธาตุไฟเนี่ยต้องมีความรุนแรงร้อนแรงช่วยให้ประสบความสำเร็จในด้านของ ชื่อเสียงนะคะได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าก็ต้องแลกกับข้อเสียที่อาจารย์วาพูดไปนะถ้าคุณรับได้คุณโอเคคุณก็ใช้แต่ถ้าคุณไม่โอเคก็อย่าใช้ดีกว่านะคะเพราะว่ามันก็เจ็บเหมือนกันเนาะมิตรกลายเป็นศัตรูหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนสนิทหักหลังก็เลือกใช้ดูค่ะใครที่นะคะฟังแล้วแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ อาจารย์วาแนะนำค่ะสามารถที่จะสั่งซื้อจัดวางเบอร์มงคลกับอาจารย์วาได้สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามแอดมินได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับคุณที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ตัวเลขดวงดาวสนใจในเรื่องของการจัดวางร้อยเรียงเบอร์มงคลนะคะก็ขอบคุณมากค่ะเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ